Liposomax M2G เป็นนวัตกรรมในรูปสารเสริมอาหารที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โดยมีการประสานเทคโนโลยีที่เรียกว่า Amino Acid Chelation เข้าร่วมกันกับเทคโนโลยี Liposomax ไว้ในหนึ่งเดียว แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่คนไทยมักจะบริโภคหรือได้รับจากอาหารไม่เพียงพอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุภาพสตรี การรับประทานแมกนีเซียมต่อวันไม่เพียงพอนั้นอาจนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพหลากหลายประการ ตัวอย่างเช่นทำให้นอนหลับยาก หรือทำให้เกิดภาวะตะคริวเกาะที่ต้นขาขณะหลับทำให้ต้องตื่นกลางดึกและเป็นสาเหตุของการนอนหลับไม่เพียงพอ รวมถึงยังเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะปวดศีรษะไมเกรนได้ด้วยสำหรับท่านที่รับประทานแมกนีเซียมจากอาหารได้ไม่เพียงพอนะครับ การเลือกรับประทานแมกนีเซียมในรูปสารเสริมอาหารนับเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ Liposomax M2G เป็นนวัตกรรมแมกนีเซียมในรูปสารเสริมอาหารที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โดยมีการประสานเทคโนโลยีที่เรียกว่า Amino Acid Chelation เข้าร่วมกันกับเทคโนโลยี Liposomax ไว้ในหนึ่งเดียว Amino Acid Chelation จะช่วยเพิ่มความเสถียรและเพิ่มความคงตัวให้กับแมกนีเซียมครับ และส่งเสริมให้แมกนีเซียมถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น ส่วนเทคโนโลยี Liposome ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Liposomax เทคโนโลยีนั้นจะช่วยในการนำส่งแมกนีเซียมจากต้นทางที่อยู่ในทางเดินอาหารผ่านเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นครับนวัตกรรมที่ 2 ใน Liposomax ที่มีชื่อว่า Lipid Metabolite Encapsulation จะรับไม้ต่อโดยการช่วยนำส่งแมกนีเซียมจากกระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเซลล์ที่มีปริมาณไขมันสูงอย่างเซลล์ประสาทหรือเซลล์สมอง การห่อหุ้มแมกนีเซียมไว้ด้วย Lipid Metabolite จะทำให้แมกนีเซียมเนี่ยซึมผ่านเข้าเซลล์สมองและเซลล์ประสาทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยืนยันด้วยผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Nature and Science of Sleep ปี 2025 เขาได้ทำการศึกษาการรับประทานแมกนีเซียม bisglycinate ซึ่งเป็นองค์ประกอบของ Liposomax M2G ในอาสาสมัครที่มีภาวะนอนหลับยากจำนวนสูงถึง 155 ท่าน จากการรับประทานแมกนีเซียม bisglycinate ที่เป็นองค์ประกอบของ Liposomax M2G ที่มีขนาดเทียบเท่ากับ Elemental Magnesium ขนาด 250 มิลลิกรัมต่อวัน โดยรับประทานก่อนนอน 1 ชั่วโมง พบว่าใช้เวลาเพียงแค่ 14 วันเท่านั้นนะครับแมกนีเซียม bisglycinate ที่เป็นองค์ประกอบของ Liposomax M2G สามารถช่วยบรรเทาความรุนแรงของอาการนอนไม่หลับลงได้ถึง 65% เลยทีเดียว และเมื่อเอาตัวเลขนี้ไปเทียบกับผลของการรับประทานแมกนีเซียมในรูปแบบอื่นที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นแมกนีเซียม L-threonate พบว่าแมกนีเซียม bisglycinate ช่วยบรรเทาความรุนแรงของอาการนอนไม่หลับได้ดีกว่าแมกนีเซียม L-threonate ถึง 6.5 เท่าครับ เมื่อประเมินด้วยดัชนี ISI หรือ Insomnia Severity Index เหมือนกัน ดังนั้นกล่าวโดยสรุปครับ Liposomax M2G เป็นนวัตกรรมสารเสริมอาหารแมกนีเซียมที่มีความล้ำสมัย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร มีจุดเด่นในเรื่องของการดูแลสุขภาพระบบประสาทและสมอง ช่วยให้คุณนอนหลับง่าย รู้สึกผ่อนคลาย และอารมณ์ดีในทุกๆวันครับ